สวัสดีครับลุงโอนะครับ มี FC บางท่านว่าลุงโอช่วย รีวิวเจ้าแผงแขวนเครื่องมือหน่อยนะเห็นอยู่ด้านหลังเมื่อคลิปก่อนนะครับก็ วันนี้มีโอกาสก็ได้มาคุยเกี่ยวกับ แผงแขวนเครื่องมือนะครับบางท่านก็อาจจะมีเครื่องมือมากมายเวลา ค้นหาเวลาจะใช้ก็หาไม่เจอนะครับ อยู่ในลังหรืออยู่ในกล่องเครื่องมือซ้อนทับกันอยู่ก็หาไม่เจอครับผมก็เป็นคนหนึ่งครับที่หาเครื่องมือไม่เจอนะครับเครื่องมือมีเยอะจริงแต่บางครั้งเราหาไม่เจอนะครับถ้าเกิดเราทำแผงแขวนเครื่องมือแบบนี้ก็ จะได้หาเจอง่ายนะครับแล้วก็จัดเก็บง่าย เวลาจะใช้ก็จะได้สะดวกในการหยิบใช้นะครับเวลาเก็บก็สะดวกเดี๋ยวมาดูกันครับ ส่วนใหญ่ ของที่นานๆใช้ครั้งผมก็จะไว้ด้านบนๆนะครับ ก็ มี ที่จับระดับน้ำแล้วก็มีเลื่อยนะครับ ส่วนขาวๆที่เห็นนี่ก็จะทำเป็นเงาไว้นะครับพอเวลาเราหยิบใช้เครื่องมือออกไปนี้เวลาจัดเก็บกลับ เราก็จะได้ เก็บกลับให้ถูกที่นะครับเพราะว่าเครื่องมือมีเยอะหลายชิ้นครับ เราก็บางครั้งจำไม่ได้นะครับว่าชิ้นไหนแขวนอยู่ตรงไหน ด้านนี้ก็ บางชิ้นที่มีรูอยู่ผมก็จะใช้ ไข สกรูเกลียวปล่อยนะครับยิงเข้าไปเลยนะครับแล้วก็ ใช้การแขวนเอา แต่สำหรับเครื่องมือชิ้นไหนที่ ไม่มี รูให้แขวนนะครับเดี๋ยวจะให้ดูอย่างเช่น เจ้าพวกคีมเนี่ยครับผมก็จะใช้ สอดเข้ากับ ด้านขาของเขานะครับเดี๋ยวจะแกะให้ดูนี่ เป็นแบบนี้ครับอันนี้เอามาจากไหนก็คือ เจ้า ที่คอขวดน้ำอัดลมครับหรือว่าขวดพลาสติก ที่มีความแข็งแข็งทนทานหน่อยก็ตัดออกมานะครับ แล้วก็มาบากให้เป็นร่องแบบนี้ครับเพื่อที่เราจะยิงสกรูเข้าไปได้ พอเราทำแบบนี้เสร็จเราก็มาร์กตำแหน่งนะครับแล้วก็เรายิงสกรูเกลียวปล่อยเข้าไปให้ติดกับไม้กระดาน ก็จะแน่นครับรับน้ำหนักได้เยอะ สำหรับสิ่งของ ที่เราจะแขวนเข้าไปอันนี้ก็มีเงาทุกชิ้นผมก็จะทำเงาไว้ครับใช้ปากกา ด้ามสีขาวนะครับให้มันตัดกับ กระดาน ของเราเนี่ยมันสีทึบมันก็จะได้เห็นง่ายเวลาเราจัดเก็บ ก็จัดเก็บง่ายครับ ส่วนอย่างอื่นก็ สิ่งที่มีรูอยู่แล้วเราก็เจาะรูแขวนได้เลยครับพวกที่มีรูอยู่แล้วก็สะดวก ก็ ไม่มีอะไรมากครับ แผงแขวนเครื่องมือของลุงโอก็ประมาณนี้ส่วนใหญ่ หลังๆก็จะเริ่มมีจำพวกเกี่ยวกับ เกจวัดน้ำยาแอร์ครับหลังๆลุงโอก็ทำ แอร์ด้วยนะครับก็ติดตั้งแอร์ที่บ้านตัวเองไป หนึ่งเครื่องเดี๋ยวจะให้กล้อง แผนกล้องมาดูครับนี่ตอนนี้เปิดใช้งานอยู่ดูกับเครื่องนวดที่ทำคลิปไปครั้งก่อน ขนาด 12,000 BTU นะครับ ก็มีอะไรอีกจะแนะนำอ๋อก็จำพวกไขควงครับ จำพวกไขควงที่เราต้อง เสียบเข้าไปในรูหรอกผมก็หาเศษไม้ ที่มีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มายิง จับกับเหล็กฉาก เพื่อที่จะรับน้ำหนักของเศษเจ้าแผ่นกระดานนี้นะครับ แล้วเราก็เจาะรู แล้วก็เว้นระยะห่างของแต่ ไขควงแต่ละอันให้พอดีแล้วก็เจาะ ด้วยสว่านสบายๆกันนี้ เราก็สามารถ เสียบเรียงไขควงได้เยอะเลยนี่ไขควงเทสไฟก็อยู่นี้เราก็แยกประเภท ส่วนคัตเตอร์ก็ บางครั้งไม่บางอันไม่มีที่แขวนครับอย่างเช่นอันนี้ ไม่มีที่แขวนไม่มีรูผมก็ทำเป็น เพราะว่าตรงนี้เป็นช่องว่างแนวนอนก็เลยทำแบบ เนี่ยนี่ผ่านไว้นี้แล้วก็เสียบไปที่ ก็จะสามารถใช้พื้นที่ได้อย่างคุ้มค่านะครับ ก็มีจำพวก ครีมปอกสายไฟนะครับ แล้วก็เจ้าตัวตัดท่อ สำหรับครีมปอกสายไฟนี่เดี๋ยวจะค่อยทำคลิปให้นะครับว่าตัวไหนใช้ดีตัวไหน ใช้ดีมากอะไรประมาณนี้ ก็มีหลายแบบครับครีมปอกสายไฟแล้วก็ครีมย้ำ ก็มีที่ดัดท่อครับดัดท่อไฟของช่างไฟฟ้านะครับ ก็อย่างอื่น ก็ไม่มีอะไรแล้วก็ประมาณนี้ครับสำหรับ FC ที่ ให้รีวิวก็ลุงโอ จัดการรีวิวให้แล้วนะครับ ก็สามารถ นำเทคนิคเล็กๆน้อยๆนี่เจ้าคอขวดน้ำอัดลมนี้ สามารถมาทำเป็นที่แขวนของเครื่องมือช่างได้ ก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์สำหรับ เพื่อนๆที่อยากรู้ข้อมูลนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องลุงโอ๋โซล่าเซลล์ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ